No, ยืนนูนตรงนั้นหรือตามนไปช่องนู้นก็ได้สบายดีไหมวันเอง 嗯。Okay. सफेद विवा च को पर सतुमाते कोविनाश तो รทัพพะยาเวลาโสกาสาน

<San> kamang patah Kinang patah Manuh Kamang panit Dinti patah Kinang patah Mika tawar Nara patah Epa kakinis Sabe Para patah Pacekanan Para marahan. ต่นันจะแตนขังมันนำมิสาพสู อีกครั้งนึ่งครับออกกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธพระข่าพุทธังพระค่วันตังอะพิวาเทมิสวาคาโตพระค่าวตาธรรมโมธรรมมังนามาสามิสุขันสวักสังโฆสังฆามามิ พรุ่งนี้มีตักบาตรทรบุญก็คือเช้าพระสงฆ์จะมาตักบาตรทั้ง9้ารูปเพราะนั้นโยมที่จะใส่บาตรกับน้องก็ขอเชิญตอนช่วงเริ่มตั้งแต่เจ็ดมงตรงพระสงฆ์จะเลิอกสวดมนต์ตักบาตรก็คือ,อกิติิสภาภูมินั่นเองเดวยวมาตักบาตรกันขออเชิญน,น้ง được rồi <laughs> các bạn cho vào cho vào cái <laughs> cái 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 ทรงเดินข้ามกระทะที่น้องดปคลิพวินีโอฟังไว้ชสนี้ก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมให้กำลังใจเรื่องอตอรี่ค่ะสวัสดีค่ะ